รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้หยุดกันอีกแล้วพรุ่งนี้ก็หยุดมะรืนก็หยุดหยุดกันไม่หมดเลย อิจฉาจังเลยพิธีกรไม่เคยได้หยุดเลยสวัสดีครับสุขสันต์วันหยุดยาวๆครับกับ Home Buyers Guide ทำเลเด่นโครงการได้ดีผมแอนดี้เคบุ๊กจัดให้อย่างแน่นอนครับอิจฉาเนาะแหมพรุ่งนี้ก็ได้หยุดด้วย ช่วงเมษาพฤษภานี้ได้หยุดกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมตัวไปนะตัวเองต้องทำงานหาเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านคอนโดทาวน์โฮมให้ได้เยอะๆนะครับคุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้ส่วนแอนดี้ล่ะครับแน่นอนครับไม่หยุดแต่มีของดีๆมาฝากกันด้วย5ทำเลสำหรับใครที่มีคอนโดอยู่ในตอนนี้ผมบอกเลยว่า5ทำเลนี้ทุกปีราคาขึ้น เตรียมปากกาจดไว้ได้เลยนะครับเพราะศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาเปิดตัวเลขดัชนีราคาที่อยู่อาศัยประจำไตรมาส 1 ของปี 2559 ออกมาแล้วว่าพื้นที่คอนโดมิเนียมมีราคาเพิ่มขึ้นมากที่สุด 5 อันดับแรกครับ 1. ได้แก่สุขุมวิทตอนต้น 2. ได้แก่พญาไทราชเทวี 3. ได้แก่สุขุมวิทตอนปลาย 4. ได้แก่จังหวัดนนทบุรีและ 5 ได้แก่พื้นที่สีลมสาทรบางรักแต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่ง happy ไปการเพิ่มขึ้นนั้นก็ยังเป็นอัตราการเพิ่มที่น้อยกว่าช่วงปลายปี 2558 ที่ผ่านมานะครับโดยห้องชุดในระดับราคา 5-8 หมื่นบาทต่อตารางเมตรเป็นกลุ่มที่ราคาปรับขึ้นมากที่สุดตลอด 1-2 ปีที่ผ่านมาครับซึ่งสาเหตุก็มาจากคอนโดกลุ่มนี้แหละครับก็มักจะอยู่ในแนวรถไฟฟ้าซึ่งราคาที่ดินที่เป็นส่วนสำคัญของต้นทุนมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันนั่นเองแหละครับ อะไรจะตรงเป๊ะขนาดนั้นคุณผู้ชมครับเห็นไหมแถลงข่าวปุ๊บ Home Buyers Guide ก็พามาดูปั๊บเลยครับ <laughs> เมื่อกี้บอกให้จดหรือเปล่าผมยังจดเลยนะเห็นไหมนั้นถามเลยแล้วกันว่านี่ทำเลไหนครับที่มีราคาคอนโดเพิ่มขึ้นสูงเป็นอันดับที่4ครับตอบมา นักเรียนครับไม่ได้จดนี่ตีตายเลยนนทบุรีไงแน่นอนครับวันนี้ทำเลเด่นของเราคือแจ้งวัฒนะไปเจอกันเลย
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย 14-15 พฤษภา Presale The Connect เพชรเกษม 48 รับส่วนลดครึ่งล้านโทร 1739 โดยพฤกษาเรียลเอสเตท คุณอะไรเวสเกต บ้านแสนสบายใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง เริ่ม 3,080,000 บาท โทร 021506744-6
แจ้งวัฒนะมาแล้วครับ แจ้งวัฒนะเป็นการมาสำรวจแจ้งวัฒนะเนี่ยเป็นครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วทำเลเด่นๆ หน้าตาดีแบบนี้ต้องมาอัปเดตกันทุกปีอยู่แล้วครับเผลอๆเนี่ยปีละ2 ครั้ง 3 ครั้งไม่เป็นไรอยู่แล้ว และครั้งนี้ครับแจ้งวัฒนะเขาก็มีข่าวดีข่าวดีครับก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับแครายมีนบุรีเตรียมตัวแล้วหรือยังครับ เพราะเขามีความคืบหน้าอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะล่าสุดคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ก่อสร้างเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนแผนการก่อสร้างที่ขีดกรอบไว้คร่าวๆนะครับก็คือจะมีการประมูลก่อสร้างในเดือนมิถุนายนนี้ครับ แล้วก็คาดว่าสักปี 2563 ชาวแจ้งวัฒนะก็จะได้ใช้รถไฟฟ้าสายสีชมพูกันอย่างแน่นอนแหม่ความคืบหน้าของรถไฟฟ้ามาชัดเจนขนาดนี้คงไม่ต้องบอกแล้วนะครับว่าอนาคตตลาดที่อยู่อาศัยของแจ้งวัฒนะเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะลำพังมีแต่ถนนและทางด่วนอย่างทุกวันนี้แจ้งวัฒนะก็กลายเป็นทำเลที่ยอดนิยมของคอนโดมิเนียมไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยโครงการที่เป็นตึกสูงติดถนนใหญ่สร้างเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ระหว่าง 8-9 หมื่นบาทต่อตารางเมตรขึ้นไป ส่วนโครงการ low rise ในซอยย่อยเนี่ยมีเยอะเลยทีเดียว ตั้งแต่ปากเกร็ดไปจนถึงหลักสี่มีเป็น 10 โครงการเลย ราคาก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ สัก 5-6 หมื่นบาทต่อตารางเมตร หรือว่าสักล้าน3ล้าน4ขึ้นไป เท่านั้นเองครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับคือโครงการที่อยู่ในพื้นที่เมืองทองธานีครับ มีทั้งการ renovate ตึกเก่าเอามาขายใหม่ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะราคาไม่แพงมากครับ แล้วก็ได้ห้อง size big ด้วยนะครับ ราคา 4-5 หมื่นบาทต่อตารางเมตรเอง หาได้ง่ายๆเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเภทโครงการที่สร้างขึ้นใหม่เลย อันนี้ราคาจะค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันครับ 8-9 หมื่นบาทต่อตารางเมตรขึ้นไป เพราะว่าต้นทุนค่าก่อสร้างเป็นของใหม่ครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่เมืองทองธานีที่มีความสะดวกสบายต่างๆ ครบครันเลยทีเดียว ส่วนคนที่ไม่ชอบอยู่คอนโดในโซนแจ้งวัฒนะ ก็ยังพอมีทาวน์โฮมกับบ้านเดี่ยวให้เลือกอยู่เหมือนกันครับทาวน์โฮม 3 ชั้นก็ 4-5 ล้านบาทขึ้นไป ส่วนบ้านเดี่ยวก็จะเริ่มจาก 6-7 ล้านบาทขึ้นไปครับ เทียบกับชื่อเสียงทำเลแล้ว ผมว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ยังโอเคน่าสนใจอยู่ครับ อีกหน่อยเดี๋ยวรถไฟฟ้าก็จะสร้างเสร็จ ราคาแล้วก็พุ่งปรี๊ดเหมือนของผมเลยครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับ นี่ทางด่วนก็ถึงแล้ว เมืองทองนี่สุดยอดแจ้งวัฒนะ ผมให้เลยเกรด A <laughs> ใครมีที่อยู่อาศัยเก็บเอาไว้ให้ดีๆครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าก็จะผ่านมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้แล้ว สิ่งที่ควรจะต้องพาไปดูคือคอนโดดีกว่านะครับเป็นคอนโดที่เขาบอกว่าเป็นการ renovate ใหม่แต่ดูหรู up level ขึ้นมาเลยที่ไหนสักครู่เดียวครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ริเวียร่าอัพคอนโดหรูใกล้รถไฟฟ้าคุ้มที่สุดในเมืองทองธานีการันตีการลงทุน 5% ต่อปีโทร 0982892174 14-15 พฤษภา Presale The Connect เพชรเกษม 48 รับส่วนลดครึ่งล้านโทร 1739 โดยพฤกษาเรียลเอสเตท
ชีวิตคนเราย่อมมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกสิ่งอย่างนั้นก็จะต้องมีการเติบโตเหมือนกับหน้าที่การงานของเราชีวิตเราต้องเจริญก้าวหน้าขึ้นไป up ไปอีกเลเวลหนึ่งครับเหมือนกับที่อยู่อาศัยครับมันต้องมีการ up ให้เราได้รู้สึกว่ามาอยู่แล้วมันตอบสนอง need lifestyle ของเราจริงๆและที่นี่ครับนี่อยู่ด้านหลังตรงนี้เขาบอกว่ามาอยู่แล้ว up ทุกสิ่งอย่างถ้าไม่เชื่อไปดูกันเลยที่นี่คือ Riviera Up มาครับเรามา up กันดีกว่าครับตอนนี้เราอยู่กับท่านเจ้าของนะครับของที่นี่สวัสดีคุณเพื่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆ Home Buyers Guide เนี่ยมาชมหน่อยอ่ะเรามาพูดถึงโครงการของเราดีกว่า
ค่ะ
น่าอยู่มากวิวบรรยากาศนี่ได้ความเป็นเมืองทองจริงเลยนะครับที่นี่
ค่ะ ค่ะ
up ยังไงกันบ้างคอนเซ็ปต์
ที่นี่ก็เราก็ up จริงๆอะนะคะ ตามชื่อของเราเลยว่าเป็น Riviera Up เนาะเราก็ up กันเลย
ครับ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประโยชน์ใช้สอยตัวห้องพักเนี่ยนะคะ ของเราเนี่ย up ก็คือกว้างกว่าก็สุขกว่านะคะ ของเราตรงนี้เนี่ยพื้นที่เล็กสุดเลย 77 ตาราง
77 ตารางเมตร
ใช่แล้วค่ะ two bed เลยสำหรับไซส์เล็กสุดนะคะ
ครับผม
แต่ถ้าแบบว่าสำหรับ
โอเค
Family ใหญ่นิดนึงเราก็ up มันมากกว่านั้นอีกนะคะ
เท่าไหร่ฮะ
ก็คือตั้งแต่ 105 จนถึง 117
สุดยอดมาก
ค่ะ
ที่นี่เลย
ที่นี่ค่ะ
ในเมืองทองธานีนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะมัน
และนี่สังเกตว่าเมื่อกี้นี้ก่อนที่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นคอนโด renovate ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นคอนโดเก่าก็คือของเมืองทองธานีนะคะ เขาก็มีมานานแล้ว ทางเราก็ไป take มา ก็คือเป็นของบริษัท
อ๋อ
THC นะคะร่วมกับบริษัทเฮงเฮงรวยๆจำกัดนะคะ
ครับผม แล้วชื่อเก๋มาก
ใช่ใช่เฮงเฮงรวยๆเนาะคนมาอยู่ก็จะเฮงก็จะรวยนะคะ
อ่ะฮะ สาธุ
สาธุค่ะด้วย <laughs> ค่ะ
<laughs>
ก็คือเราก็มาปรับปรุง renovate เราไม่อยากจะให้คนมองว่าเราเนี่ย
ครับ
up แต่ที่เห็นแล้วสวยๆ
คืออัพแต่หน้าแต่หลังเรานี่ยังไง
ใช่ ยังไงยังไงไม่รู้
นั้นถามตรงๆเลยหลังที่ว่าเนี่ยท่อน้ำทิ้งท่อน้ำหรือว่าจะเป็นลิฟต์หรืออะไรเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยไหม
ค่ะ เปลี่ยนค่ะ ลิฟต์ของเรานี่ระบบ control นะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ
โอ้
ใหม่เลย แล้วก็
ดีมาก
ค่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องของระบบน้ำ ตอนนี้นะคะเทคโนโลยีของคอนโดใหม่เขาเป็น PPR ที่นี่ก็ PPR ค่ะ ของ Riviera Up เราเนี่ยนะคะฟอร์หนึ่งเนี่ยก็คือค่อนข้างจะส่วนตัวมีแค่
ครับ
4 ห้องนะคะ แล้วก็คือมี 27 ชั้น
ครับผม
ด้านล่างจะมีช็อปร้านค้านะคะตะกี้เดินขึ้นมาก็จะเห็นแล้วว่าช็อปร้านค้าด้านล่างเต็มหมดแล้วค่ะ
อ่ะฮะ เยอะมาก
ก็มีเซเว่น มีร้านกาแฟ
ครับ
ใช่ไหม มีซักรีดก็เรียกว่ามันตอบโจทย์นะ
ครบหมดแล้ว
ใช่
และคราวนี้ห้องย้ำอีกทีมีกี่แบบนะ
ห้องมีแค่2 type 2 type ค่ะ
2 type เลยนะฮะ
ก็คือใน1ฟลอร์จะมีห้องใหญ่ 2 ห้องเล็ก 2
แค่นี้เองเลย
ใช่ มีแค่นี้ก็คือ two bedroom กับ three bedroom มีแค่นี้ค่ะ
ส่วนกลาง
ส่วนกลางเนี่ยตอนนี้เลยนะคะ
ครับผม
มันใช้ส่วนกลางร่วมกัน4 tower
โอเค
ถ้าเป็นเขาเรียกว่าส่วนกลางรวมอ่ะคือบริหารพื้นฐานรวมอะนะคะ
ครับ
ก็จะมีเป็นสนามเทนนิส2คอร์ต อยู่บนตึกเลยนะ
ครับ
ค่ะ ก็คือสนามเทนนิส2คอร์ตแล้วก็สระว่ายน้ำน้ำเกลือ อันนี้กำลังปรับปรุง renovate อยู่นะคะ
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็น personal เลยคือเป็นของ
ครับ
Riviera Up เลยก็ต้องเป็นตัวฟิตเนสค่ะ ที่เรามีทั้งระบบซาวน่าใช่ไหมคะ
ครับ
steam boxing อ่ะ
ครับ โอ้ก็คือเป็นมวยปล้ำได้เลยอะ <laughs> นะฮะก็ถือว่าครบสูตรมาก
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มีความคิดเก่าๆว่าเอ๊ะเมืองทองตึกแท่งเก่าๆนั้นอุ้ยไม่อยากอยู่หรอกน่ากลัว
ไม่มีแล้ว
ขอโทษนะครับ นี่เขาพัฒนาแล้วและ up level ขึ้นมา
up แล้ว
ไม่รู้กี่ level แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเดินดูกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
วันนี้จะพาไปดูห้องไหนดี
พาไปดูท้ายใหญ่ละกันพอก็อยากจะโชว์ว่ามันแบบอลังการแล้วก็
อ้าวจัดไป
up ขนาดไหนเนาะ
ไปเลยไหมครับมาเลย
ไปเลยค่ะ โอเค เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณเพื่อน
ก็ต้อนรับนะคะสู่บ้านละกันเนาะบ้านของ Riviera Up ของเรานะคะ
ว้าว ได้เลยครับ โอ้โห
ค่ะ ลองดูชอบไหมบรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ
สุดยอดอันนี้กี่ตารางเมตรนะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว 105 ค่ะ ก็คือใช้ 3 ห้องนอนค่ะ
โอ้โห นี่เข้ามาเสร็จปุ๊บก็เป็นห้องรับประทานอาหารเลย
ใช่ก็คือเพื่อนเป็นคนชอบทำกับข้าว ก็เลยแบบคิดแทนนะ คิดแทนลูกบ้าน คิดแทนคนอยู่จริง
ดีมาก
ว่าเวลาไปอยู่คอนโดเนี่ยก็จะได้ครัวเล็กๆอะไรเงี้ยใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
เราก็เลยแบบ up มันเลยขยาย ครัวนี่ขอเลยต้องใหญ่นิดนึงค่ะ ก็มี
ก็คือจริงๆแล้วก็เป็น fully furnished ป่ะ หรือว่ายังไง
ใช่ fully finished สำหรับใช่สำหรับโปรโมชั่นนะ
ให้อย่างนี้เลย อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือโปรโมชั่นของเดือนพฤษภา ก็คือเห็นยังไงรับอย่างนั้นค่ะ เป็น full finish
สุดยอดมาดูกันดีกว่า
ค่ะ
ว่าคุณเพื่อนให้อะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ
ค่ะ
pantry
ใช่แทนที่ไอแลนด์นะคะตรงนี้ก็คือเป็นแบบนี้เลย
นี่
ก็คือให้แบบนี้
อู้ดีมากเก๋ไก๋เลยอ่ะ
ค่ะ
และนี่ก็อย่างนี้ด้วย
แล้ว อย่างนี้อันนี้คือบิวตัว built-in นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้อยู่แล้ว
ครับ
ก็คือสมมุติลูกค้าซื้อไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นก็คือให้ใช่แต่ที่บอกว่าแถมเลยก็คือสำหรับงานนี้เลยนะคะที่มาเยี่ยมเยียนกันก็เลยเป็นโปรโมชั่นนะคะ
ออกก็ได้อยู่แล้ว ครับ ขอบคุณครับ
เดือนพฤษภาก็คือเห็นยังไงให้อย่างนั้นก็มีตู้เย็นทีวี 2 เครื่องมีในห้องน้ำเครื่องหนึ่ง
นี่ผมขอย้ำนะ คุณผู้ชมครับ ใครที่ชอบบอกว่า เฮ้ยเมืองทองนี่มีตึกเก่าๆนั่นหลายๆแท่งนั่นน่ะ
มันเปลี่ยนไปแล้ว
มันไม่ใช่มันอัพไปแล้วนะ
ใช่
มีทีวีในห้องน้ำคุณผู้ชมอยากดูอยากดู
อ่ะโอเค
อ่ะไปเดินดูกันก่อน
ไป เดินดูกันก่อนนะคะ
นะฮะอันนี้เป็นส่วนที่เปิดประตูเข้ามาและด้านหน้านั้นออกไปก็จะเป็นระเบียงนะฮะ
ส่วนของห้องครัว เป็นระเบียงค่ะ
วางคอมเพรสเซอร์อย่างสวยงาม แล้วก็สามารถตากผ้าอะไรได้สบาย
ใช่ใช่ ห้องใช่ห้องใหญ่นี่2ระเบียงนะ อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ก็เอาไว้ดูทีวีใช่แล้วก็บอกว่าแล้วว่าอัพกว้างกว่าสุขกว่า
ใหญ่มากเลยอะ
เพราะฉะนั้นก็อัดกันไปเลยเต็มที่ค่ะ
ใหญ่มากเลย
ค่ะ
นะฮะก็มีคล้ายๆเป็นห้องรับแขกส่วนตัวไปเลยเนาะอ่ะนี่ผ่านไปแล้วห้องนอนหนึ่งห้องนอนซึ่งไม่ใช่ master bedroom นะครับ
อันนี้เป็น master ค่ะ master
อ๋อนี่ master อ๋อได้ความเป็นก่ระจกนี่ไง
ใช ใช่แล้ว แล้วก็
มานี่เลย
จะมีห้องน้ำในตัว master เนาะ
โอ้มีอ่างด้วยอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เลิศเลยโอ้โหดูสิมี bathtub ให้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็เนาะมีทีวีด้วยนะในห้องน้ำ
ใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะทีวีติดอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าเผื่อว่าเวลาสมมุติว่า
อืม
แต่งตัวอยู่แต่งหน้าก็ไม่ต้องพลาดรายการโปรดนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดอาบน้ำอยู่แช่อ่างก็ดูได้ด้วย
ผมชอบ lifestyle taste ของพี่มากเลยคุณเพื่อน
อืม
นี่ครับแล้วดูบรรยากาศอันนี้ชั้นอะไรเอ่ย
อันนี้ชั้น 5 ค่ะ
อันชั้น 5 ใช่ไหม
ส่วนจะอยู่ชั้น 4
เดี๋ยวก็คงจะเชื่อว่าน่าทำสวนอะไรเพิ่มเติมเนาะ
ยังมีอีกระเบียงนึงค่ะ ยังไม่หมดนี่ค่ะ ก็คือสำหรับห้องนั่งเล่นเนาะก็ connect กับธรรมชาติกันนิดนึงเนาะ
ครับผม
ก็เปิดม่านละกันเปิดม่านละกัน
ขออนุญาตครับ นี่
มีอีกหนึ่งระเบียงค่ะ
อืด โอ้ my god
ก็คือได้อีกหนึ่งระเบียงใหญ่เลยเต็มๆตรงนี้ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นห้อง2ห้องนอนนะคะ two bed ของเรา
อื ม
ลองดู
อ๋อนี่คือหนึ่งห้องนอน
ใช่หนึ่งห้องนอนแล้วก็มี master เลยห้องหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยฮะอ๋อนี่ก็เปิดมาเป็นห้องครัวด้วยแล้วก็ห้องรับประทานอาหาร
ค่ะ ใช่ ใช่
โอเคเลยแบ่งแยกได้สวย
แต่ตัวนี้ส่วนส่งนั่งเล่นจะ connect กันกับตัวห้องอาหารต่างกันนิดนึง
อ่า
เพราะว่ามันหายไปประมาณ
โอเค
20 ตารางเนาะ
ก็ถือว่าคุ้มมากนะ
คุ้มเกินคุ้มค่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกริเวล่าอัพ
อืม นะแล้วก็คุณก็จะได้ความเป็น
ใช่
privacy หนึ่งแล้วนะ location ที่ on top มาก
เดี๋ยวรถไฟฟ้า เข้าเมืองทอง
เฮ้ยพูดเล่นน่ะ
เป็น public แล้วค่ะ เมืองทองเขาแถลงเป็น public แล้ว
รถไฟฟ้าอะไรอ่ะ
ก็เชื่อมกับสายสีชมพูโมโนเรลรางเดียว
ที่นี่สร้างเสร็จมานานแล้วพร้อมอยู่
ค่ะ
fully furnished อย่างที่บอกไปโดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมอย่างที่คุณเพื่อนบอกนะฮะ
ใช่ ก็คือตาเห็นไงได้อย่างนั้น
ชี้อะไรได้อย่างนั้นเลยเอาละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ราคาครับ
ก็คือของเรานะคะ อย่างที่บอกรถไฟฟ้าจะมาแล้วเนาะ ค่ะ ตารางเมตรของเราเริ่มต้นที่ 55,000 บาท
55,000 บาท
ก็คือสำหรับห้องเล็กเนี่ยประมาณ4 ล้าน 2ครบหมดเลย
ห้องเล็กนี้เลย
ใช่ห้องนี้เลย
4 ล้าน 2
ครบหมดเลย
ว้าวแล้วห้องใหญ่ล่ะคะ
ห้องใหญ่ก็ไล่เนาะไล่ตารางเมตรค่ะก็คือ 5 ล้านกว่าไป
อืม อ่าฮะอ่าฮะ อัพขึ้นไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้โครงการก็ 2 ปีแล้ว
อืม
ก็ขายไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
นะครับ
ก็จะหมดแล้ว
รีบกันหน่อยแล้วกันนะยังมีโอกาสอยู่ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ยังได้นะ
ยังได้อยู่นะ
ค่ะ แต่ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าโปรแบบแต่งครบจบตรงตาเห็นเนี่ย มันก็คือแค่พฤษภา
โอเคนะครับยังไงผมต้องฝากไว้ด้วยแล้วกัน
เนี่ย ฝากด้วยค่ะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงฝากอีกนิดนึง
ได้เลย
ไปเลยค่ะ Money Expo นะคะ 12-15 พฤษภา
เจอ
เจอริเวล่าอัพที่นั่นค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเพื่อนมากๆเลยครับน่ารักมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหอ่อนแอเหลือเกินเราเนี่ยอ่อนแอเหลือเกินโอ้โหคุณผู้ชมครับมันจริงๆเลยอ่ะอยู่นี่ดูสิคอนโดมีสนามมวยแบบนี้ด้วยและรีโนเวทได้สวยงามมากถ้าผมไม่บอกคุณก็คงไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นรีบมาดูซะตอนนี้เราอยู่แจ้งวัฒนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปพระราม 2บ้านที่นั่นเนี่ยเขามีบ้านสวยมากและราคาถูกด้วยไม่ตื่นเหรอไม่ลุกใช่ไหมไม่ลุก
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย ริเวียร่าอัพคอนโดหรูใกล้รถไฟฟ้าคุ้มที่สุดในเมืองทองธานีการันตีการลงทุน 5% ต่อปีโทร 0982892174 ซิรินเฮาส์บางนา บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้น 3 ล้านบาท โทร 1622
มาแล้วครับกับ Home Choice ที่ 2 ครับสำหรับคำว่าบ้านนี่นะครับนอกจากเป็นสถานที่สำหรับการอยู่อาศัยของเราเองแล้วเนี่ยคำว่าบ้านก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของคำอื่นๆด้วยเหมือนกันที่มีความหมายกับชีวิตของเราครับเพราะบ้านทำให้เกิดคำว่าความภาคภูมิใจของคนที่เป็นเจ้าของและใครที่เป็นเจ้าของสถานที่ตรงนี้จะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างแน่นอนเพราะที่นี่คือ Proud to be proud The Proud พระราม 2 พันท้ายนรสิงห์ครับ สวัสดีคุณบลูครับได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งหล่อเหมือนเดิม
สวัสดีครับคุณแอนดี้ครับ อีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับ แล้วก็อยู่ในบ้านที่ภาคภูมิใจมากๆเลยใช่ไหมครับคุณแอนดี้ครับผม
ที่สุดครับผม นี่เข้ามาแล้วรู้สึกได้แบบถึงไออุ่นรักเลยนะ
ยิ่งกว่าบ้านไหมคุณแอนดี้
ยิ่งกว่าบ้านมากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะให้คุณบลูเนี่ยพามาดูบ้านของเราหน่อยดีกว่า
นะครับแล้ว ได้ครับ ได้ครับ
Proud
พราวใน
ที่นี่คือแตกต่างกันกับที่อื่น
ครับแน่นอนอยู่แล้วชื่อโครงการเดอะพราวพระราม 2 พันท้ายนรสิงห์ที่นี่ก็จะมีสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของตัวภาพของไม้พายที่จะทำให้เราตอกย้ำความภาคภูมิใจในชุมชนนะครับที่นี่มี 2 แบบครับคุณแอนดี้จะมีโซอี้กับเซล่าแปลว่าชีวิตและความสุขเป็นภาษาละตินนะครับคุณแอนดี้
ว้าว
เพราะฉะนั้นตอบโจทย์เลยแหละว่าคนที่อยู่ในบ้านก็จะมีชีวิตที่มีความสุขนะครับสำหรับโซอี้นะครับเป็นบ้านแบบ
โห
5 ห้องนอน 3 ที่จอดรถในที่ร่มเราต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่ได้อยู่ในโครงการที่มีที่จอดรถแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าถนนหนทางกว้างขวางไปเลยเพราะไม่ต้องจอดหน้าบ้านอีกแล้ว
ครับ นะ ครับ
ในตัวบ้านเพียงพออยู่แล้วนะครับ
สุดยอดมาก
เดี๋ยวเราไปชมที่ไฮไลท์กันเลยไหมครับคุณแอนดี้ตัวบ้าน
มาเลยครับมาเลย
อย่างหลังนี้นะครับจะเห็นว่าตัวบ้านเป็นไงครับกว้างขวางโปร่ง
กว้างมากนี่พื้นที่ด้านหลังนี่คือสามารถทำเป็น
แบบนี้ได้เลยครับ
Fountain เป็นน้ำตกได้เลยนะเนี่ย
ถูกต้องแล้วก็ private ด้วยเพราะว่าที่นี่เน้นเป็น backyard ครับ แล้วก็ห้องนี้อีกหนึ่งห้องที่
ใช่
take view ได้ดีมาก ๆ เลยคุณแอนดี้หรือจะทำเป็นห้องเลี้ยงเด็กก็ได้อย่างห้องนี้นะครับทำเป็นในลักษณะของว่าคุณสามารถเอางานกลับมาทำที่บ้าน ดูแลครอบครัวได้แล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วย
โอเคเยี่ยม
เดี๋ยวไปดูพื้นที่ต่างๆของตัวบ้านกันต่อนะครับครับคุณแอนดี้ครัวนะครับต้องบอกว่าไม่ต้องไปต่อเติมทำครัวไทยข้างนอกแล้วเพราะว่าครัวที่นี่ใหญ่มาก จะเป็นครัวฝรั่งก็ได้เตรียมอุ่นอาหารก็ได้ แล้วเป็นครัวไทยทำกับข้าวได้จริงจังเลยเพราะกว้างมากเลยเห็นไหมครับ
ไปดูชั้น 2 ดีกว่า
ครับ
อยากเห็น Master Bedroom แล้ว
ครับ ได้ครับ คุณแอนดี้นี่คือ Master Bedroom ห้องที่ใหญ่ที่สุดในตัวบ้าน
นี่ภูมิใจจังเลยอ่ะ
กว้างมาก ถูกต้องครับ
คือกลับมาบ้านเสร็จปุ๊บได้เห็นห้องนอนที่สวยงามขนาดนี้
ถูกต้อง นี่กว้างแล้วใช่ไหมครับผมมีที่
ครับ
proud กว่านี้คุณแอนดี้ เพราะว่าในอนาคตเราสามารถที่จะต่อเติมออกไปได้อีก
อะไรฮะ
16 ตารางเมตร
คือคุณทำเผื่อไว้แล้วเหรอ
เผื่อไว้แล้วรองรับเรื่องของการต่อผนังกระจกออกไปเป็นห้องฟิตเนสส่วนตัวก็ได้ จิบน้ำชาก็ได้เชิญครับคุณแอนดี้นี่คือ walk in closet นำเข้าสู่ห้องแต่งตัวและห้องน้ำส่วนตัวนะครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะ
ครับ ห้องนอนที่ 2 ก็โตขึ้นได้อีก 16 ตารางเมตรคุณแอนดี้ ห้องนี้ใหญ่อยู่แล้วนะ อบอุ่นด้วยบรรยากาศแบบนี้ครับ มาถึงห้องเล็กอีกหนึ่งห้องนะครับคุณแอนดี้แต่ว่าไม่เล็กเลยเหมือนกัน เพราะว่าทุกห้องรองรับเตียง 5 ฟุตได้หมดนะครับ
โห อย่าล้อเล่นนะเนี่ย
ถูกต้อง
สวยมากเลยอ่ะ
proud ไหมครับ
พราวมากๆสุดยอด
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ชอบมาก ผมให้คะแนนเต็ม
ครับ
10 เลย
นี่แค่บ้านนะคุณแอนดี้สวนส่วนกลางของเราใหญ่1ไร่กว่าๆเลยนะคุณแอนดี้
ว้าว
แล้วภาพที่จะเห็นนะครับ จะเป็น Urban Valley Style คือเหมือนสวนที่อยู่กลางใจเมือง มีลู่จักรยาน มี station ออกกำลังกาย แล้วก็มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ให้กับเด็กๆ ได้เล่นด้วย รวมทั้งผู้ใหญ่มีแบ่งเป็นโซนสระเด็กและสระผู้ใหญ่ด้วย มี Recreation Zone เป็น Chess Garden สวนหมากรุกครับ
สุดยอดอ่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของฟิตเนสขนาดใหญ่
และตอนนี้สร้างถึงไหนแล้ว
ตอนนี้สร้างไปได้ประมาณสัก 20%แล้วครับ
ดีครับ
ในราคาเริ่มต้นเพียงประมาณ4ล้าน7นิดๆ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ Home Buyers Guide และผมเนี่ยแนะนำเลยว่าคุณต้องรีบมาดูครับ เพราะว่าบ้านสวยแบบนี้เดี๋ยวมีคนจองหมดนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก
ใช่ครับ
ๆเลยครับคุณบลู
ขอบคุณมากๆครับคุณแอนดี้ครับ
น่ารักมาก คนเราจะมีความสุขได้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเท่าไหร่ครับ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยพอเมื่อไหร่ อุ้ย อะไรบาดผมอะคมจริง ๆ เลยโอ้ยพิธีกรคนนี้ นะฝากคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เดินทางสายกลางเนี่ยเป็นดีที่สุดครับ อย่าเยอะไปอย่ามากไป โอเคนะฮะส่วน Home Buyers Guide ก็จะกลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมเวลาเดิมครับ ทางช่อง TNN 24 กับผมแอนดี้เคมพิมุกยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ เลยทีเดียวทำอะไรเด่นโครงการไหนดีต้องดูที่รายการนี้ครับ และอย่าลืมนะครับ เราต้องการให้คุณ subscribe รายการของเราเยอะ ๆ นะฮะใน YouTube นะดูกันเยอะ ๆ เลยนะ แล้วบอกต่อกันด้วย และ Facebook กดไลค์กันเยอะ ๆ ด้วยเหมือนกัน และแอนดี้จะมีความสุขที่สุดครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ